นี้ผมวิ่งเส้น สายเอเชียสายหนึ่งนะครับ จะเลี้ยวซ้ายไป อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย อยู่ข้างหน้านะครับป้ายใหญ่มากนะครับ สองจุดหก กิโลเมตรครับถึงอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยเดิมชื่ออุทยานแห่งชาติไม้กลายเป็นหินนะ
ซ้าย
นี่ครับป้ายใหญ่ เออ
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
ให้ถูกป้ายนะครับป้ายใหญ่มาก อุทยานแห่งชาติ ดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหินนะ
กำลังคำนวณเส้นทางใหม่
ครับจะเข้าไปดูลานกางเต็นท์หน่อยครับ
อะไรครับมาเที่ยวใช่ไหมครับ
ครับ ต้องลงทะเบียนต้องอะไรไหมครับ
ไม่ใช่ฉีดวัคซีนครบหรือยังครับ
ครบแล้วครับครบแล้วครับ
ต่อไปสองกิโลครับ
สองกิโลนะครับ
ครับผม
จากอยู่ติดถนนหลวงนะครับป้ายใหญ่มากเข้ามา ไปถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติจากจากถนนหลวงนะครับตรงด่านตรวจตะกี้นะครับ ยังไม่มีการเก็บเงินนะ ก็เข้าไปก็ประมาณสองกิโลเมตรเส้นทางเป็นทาง ถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับ จากถนนใหญ่เข้ามาประมาณสองกิโลเมตรนะครับขับผ่านที่ทำการอุทยาน แห่งชาติดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหินเข้ามานะครับ ก็จะเจอตรงนี้นะครับ ที่เป็นลานโล่งๆตรงนี้นะ ติดกับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้นะครับ แล้วถัดไปตรงนู้นประมาณยี่สิบเมตรก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการนะ อ่ะเดี๋ยวผมมาเริ่มตรง ที่เขาบอกว่าเป็นลานกางเต็นท์ก่อนนะครับ เป็นลานโล่งๆแบบนี้นะ เป็นลานกางเต็นท์ แล้วก็ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ก็กางได้ครับ ไม่เกินสิบเต็นท์นะครับตรงนี้รอบๆศูนย์บริการก็กางได้นะอันนี้ผมถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับส่วนมากแล้วถ้ามีคนมากางเต็นท์แต่ว่าจะไม่ค่อยมีนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมากางเต็นท์เขาก็จะให้มากางตรงนี้ใกล้ๆห้องน้ำกัน นี่ด้านหลังนะครับ มีห้องน้ำมีโต๊ะ สามารถประกอบอาหารได้นะ รถบ้านมาจอดได้อะไรได้นะครับมาจอดนอนได้ ห้องน้ำแยกชายหญิงแบบแบบนี้ ปึ๊บ นี่นะครับ ห้องน้ำนะ มีฝักบัว โอ้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติเตรียมการอยู่นะครับ มีฝักบัว เป็นชักโครกหมดเลยนะ แล้วก็มีฝักบัวห้องน้ำแยกชายหญิงนะครับ นี่อันนี้ห้องน้ำคนพิการขอล็อกไว้นะนอกจากว่ามีคนมาขอใช้ รอบๆอ่า ตรงนี้นะครับ ถ้าใครหามุมตรงนี้ถอยรถเข้ามาใกล้ก็มาจอดได้นะ แต่ปกติตรงปกติตรงนี้เขาก็มากางเต็นท์กันนะครับ ใกล้ๆห้องน้ำอะตรงนี้ กางได้ครับสิบเต็นท์กางได้ รถรถบ้านรถจอดนอน ต่างๆก็สามารถมาจอด นอนตรงนี้ได้นะครับขับรถมากลางค่ำกลางคืนนะครับพ่วงนอน อยู่ ใกล้กับถนนใหญ่สายเอเชียแค่สองกิโลเมตรเองยังไม่เสียค่าเข้านะครับ แล้วก็ค่ากางเต็นท์ก็ยังไม่เสียนะ อันนี้รถเจ้าหน้าที่ค่ะนะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็ตรงลานจอดรถใหญ่ก็ สามารถ กางได้เหมือนกัน ถ้า ขับรถผ่านมาทางนี้นะครับ นี่ด้านนี้จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวขอบคุณมากครับพี่ จาก ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะประมาณยี่สิบเมตรนะครับ ก็เจอร้านค้าสวัสดิการร้านค้าสวัสดิการ ก็มีแต่ขนม น้ำนะครับ เครื่องดื่มนิดหน่อยไม่เยอะนะครับมาม่าจากตรงลานจอดรถที่ผมจอดตรงกว้างๆตรงกว้างๆตรงนี้นะเดินไปห้าสิบเมตรก็ถึง ต้นไม้ที่กลายเป็นหินละ สถานที่ข้างในก็ทำสวยนะ ตรงนี้ก็สามารถกางได้นะตรงเนินตรงอะไรตรงนี้ นี่ครับลานจอดรถ เนินข้างบนก็กางได้นะแต่ว่าจะเดินเข้าห้องน้ำไกลหน่อย อุทยานแห่งชาติ ดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหิน ถ้าเขาอ่าขอเขามากางตรงนี้ก็น่าจะสะดวกหน่อยวันนี้หญ้าเขาเพิ่งปลูกนะเมื่อก่อนมันจะเป็นหินนะแล้วก็มีห้องน้ำ ที่อยู่ด้านหลัง อันนี้ร้านค้าสวัสดิการนะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำที่อยู่ด้านหลัง ปกติแล้วที่นี่จะไม่ค่อยมีใครมากางเต็นท์นะ นี่ห้องน้ำมีสองจุด หลักๆเลยนะครับ ห้องน้ำแบบเก่า แล้วก็ห้องน้ำแบบใหม่นะ ใหม่มากอันนี้เหมือนเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ เพราะห้องน้ำพวกนี้เขาเอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่มา ไปเช้าเย็นกลับมาด้วยนะครับ นี่นะครับห้องน้ำแบบใหม่ ห้องน้ำใหม่ๆเลยนะเป็นห้องห้องชักโครกนะครับ ชักโครกไม่มีห้องอาบน้ำนะ ใหม่มาก ถ้าใครจะอาบน้ำก็ต้องไปห้องน้ำแบบเก่านี้นะผมถ่ายดูตรงนี้นะ อันนี้ร้านค้าสวัสดิการครับผมว่าตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะ สำหรับสายเต็นท์นะ เนี่ยเดินไปจากตรงนี้แค่ห้าสิบเมตรเอง ร้านค้าสวัสดิการจะมีเครื่องดื่มนิดหน่อยนะครับมีไม่เยอะ ก็ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาชม ไม้กลายเป็นหินนะ ใครไม่ได้ใครไม่ได้เอาหมวกมาก็มาซื้อที่นี่ได้นะครับ อยากจะบอกว่าที่นี่มีครกขายด้วย ราคาไม่แพงนะครับถูกกว่าข้างนอกอีกอันนี้สามร้อยห้าสิบบาทเอง ที่ร้านค้าสวัสดิการนี่นะครับ ต่อได้ไหมครับสามร้อยห้าสิบบาท <laughs> มีไอติม ก็ใครหิวมาก็มีน้ำร้อนนะครับแล้วก็มีมาม่ามีขนมขบเคี้ยวนะครับอาหารตามสั่งอะไรยังไม่มีนะ นี่ครับจากลานจอดรถนะครับตรงนู้นก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ร้านค้าสวัสดิการด้านหลังมีห้องน้ำสองจุดนะครับ เห็นหญ้าเขียวๆนี่ไหมครับเขาเพิ่งลงนะเจ้าที่เขาบอกว่าเขาเพิ่งปลูก เพราะเมื่อก่อนมันจะเป็นลานหินนะครับจะปลูกยาก เขาก็เลยเอาดินมาลงนะ นี่ครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะ มีสองเส้นทางนะครับ เส้นทางนี้ก็มีไม้กลายเป็นหินสอง แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไม้กลายเป็นหินหนึ่ง เอารถเข้าไปได้ด้วยนะแต่ว่าเขาไม่ให้เอาเข้านะครับแต่เส้นทางเอารถเข้าได้ เนี่ยผมจะพาไปเดินไปชมห้าสิบเมตรนะครับ มองเห็นหลังคานะครับ เส้นทางก็ทำไว้ดีเลย พาเดินชมก่อนนะครับ ก็ลานกางเต็นท์ก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่สำคัญของอุทยานแห่งชาติมีทุกที่นะครับ มีเล็กๆน้อยๆก็เราสามารถลงเต็นท์ได้ แต่ที่นี่เขาจะนิยมมากางกันช่วง หน้าหนาวนะครับ กางร่มมาด้วยนะครับร้อนมาก อาจจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยนะครับ พามาชม ไม้กลายเป็นหินจุดที่หนึ่งก่อนนะครับจุดเดียวนะครับ ห้าสิบเมตร นี่ฮะเขาทำไว้อย่างดีเลยนะ โอ้ นี่ นี่ครับ ยาวมากนะ โอ้โห ส่วนนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ ยาวเจ็ดสิบสองเมตรกว้าง หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ อายุฟอสซิลสันนิษฐานว่ามากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ปีนะครับโอ้ไม่ธรรมดานะ ใครผ่านมาอย่าลืมมาชมนะครับ ยาวจริงๆเนี่ยครับเป็นหินเลย อันนี้คือไม้นะแต่ที่กลายเป็นหิน พามาชมพามาดูแทน ทุกท่านที่เปิดคลิปเข้ามาดูเลยนะครับจะได้ทราบเลยว่าอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหินเนี่ยเป็นยังไง นอกจากที่นี่เป็นสถานที่เดินป่าแล้วนะครับที่เป็นยอดนิยมเลยดอยสอยมาลัยนะ ก็มี ฟอสซิลไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลกด้วยนะ โอ้ เจ็ดสิบสองเมตรอันนี้แค่จุดที่หนึ่งนะ พาชมพอ รอบๆนะครับ ก็คลิปนี้ อย่าลืมนะครับ ขับรถผ่านสายเอเชียนะครับถ้ามาจากกรุงเทพจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะ ถ้ามาจากทางเหนือลงลงมาก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมืออย่าลืมแวะเข้ามาชมกันนะครับ ไม่มีค่าเข้านะ และทุกคนที่มากางเต็นท์ก็ไม่มีค่ากางเต็นท์ เนี่ยเส้นทางดีนะครับเดินเข้ามาชม ไม้กลายเป็นหิน พาเด็กๆมาเดินเล่นที่จอดรถก็สะดวกนะครับ ร้านค้าสวัสดิการก็มีแต่ว่าขายเฉพาะอาหารง่ายๆนะครับเป็นเครื่องดื่มง่ายๆมีไม่กี่ชนิดนะครับอย่างที่ถ่ายให้ดู แล้วก็ มาม่าถ้าใครหิวนะ <laughs> มีของพื้นบ้านขายอย่างเช่นครกนะครับ เส้นทางก็ทำดีนะครับ สวัสดีครับผมกลมสายแคมป์ Channel วันนี้พาทุกๆท่านเลยนะครับที่เปิด เข้ามาดูคลิปนี้อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย ไม้กลายเป็นหินนะครับเมื่อก่อนจะชื่ออุทยานแห่งชาติไม้กลายเป็นหินนะแต่นี้เขา ใกล้จะประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติแล้วอ๋ออุทยานแห่งชาติไม้กลายเป็นหินตอนนี้เป็นยังเป็นอุทยานแห่งชาติเตรียมการอยู่ครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่เนี่ยไม่ต้องเสีย ค่าเข้านะครับค่ากางเต็นท์ก็ไม่ต้องเสียนะสำหรับรถสายจอดนอนสายกางเต็นท์มีมีที่ให้กางเต็นท์นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็นสนามหญ้าหน้าติดกับร้านค้าสวัสดิการนะแล้วก็มีห้องน้ำสอง สองจุดใหญ่ๆเลยนะหรือใครจะไปกางตรง ใกล้ๆกับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนั้นก็ได้ก็มีห้องน้ำหนึ่งจุดที่อยู่ด้านหลัง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็กางได้เหมือนกันนะครับหรือจะกางตรงด้านบนของลานจอดรถก็ได้เหมือนกันกางได้หมดนะครับมาบอกเจ้าหน้าที่เขานะครับ สำหรับรถสายจอดนอนนะครับเราก็มาจอดตรงลานจอดรถก็ได้หรือจะจอดตรงลานจอดตรงใกล้ๆกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้หมดเลย ไม่เสียค่ากางเต็นท์นะมาใช้ห้องน้ำมาอะไรค่าสมทบค่าอะไรเขาก็ไม่เก็บนะครับอยู่ติดกับถนนใหญ่ห่างกันแค่สองกิโลเมตรเองนะครับการเดินทางถนนดีสะดวกมากขับเข้ามาแป๊บเดียวถึงเลย นี่บรรยากาศตรงนี้จะเป็นที่นั่งสำหรับนั่งพักผ่อนของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับ แนะนำกันครับใครขับรถผ่านไปผ่านมามืดๆนะครับโทรเข้ามาก่อนก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ช่องข้อความด้านล่างนะครับแล้วก็ขึ้นเพจให้ดูนะครับอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย-ไม้กลายเป็นหิน สวัสดีครับผม ให้ดูตาประทับของอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยนะครับ ก็จะเป็น รูปดอยสอยมาลัยนะ เป็นรูปภูเขาตรงนี้นะครับ อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย-ไม้กลายเป็นหินครับผม